Hololens เทคโนโลยีแว่นแสดงภาพ สาม มิติที่ผนวกภาพจริงเสมือน Augmented Reality เทคโนโลยีล้ำสมัยที่ถูกนำมาปรับใช้ในการให้คำปรึกษา ระหว่างแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกับแพทย์ในโรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกลในชนบท
ที่เราเรียกว่าเป็น HoloLens คล้ายๆกับ Google Glass ที่ใส่เป็นคล้ายๆแว่นนี่นะ แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนามาให้ เห็นภาพจริงเสมือนด้วย แล้วก็เห็นเห็นความจริงที่เป็นของจริงที่อยู่ตรงหน้าด้วย เราเรียกว่าเป็นระบบ Augmented Reality
โดยผู้สวมใส่ทั้งสองฝั่งจะมองเห็นและได้ยินสถานการณ์
คนไข้เป็นอะไรมานะคะ
ต่างๆ ที่อยู่ตรงหน้ารวมถึงมีการเชื่อมฐานข้อมูลสามารถเรียกดูข้อมูลผู้ป่วยได้แบบเรียลไทม์
เป็นผู้ป่วยชายอายุห้าสิบปีค่ะ มาด้วยหอบเหนื่อยมากขึ้นค่ะ สงสัย congenital heart disease ค่ะ
เหมือนได้นั่งตรวจคนไข้ในห้องเดียวกันทำให้การปรึกษาระหว่างแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกับแพทย์ในโรงพยาบาลพื้นที่ห่างไกล
เดี๋ยวฟัง heart sound ก่อนนะคะ
สามารถทำได้อย่างสะดวกทุกเวลา